ข้อบกพร่องเกี่ยวกับการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ซึ่งกองตรวจสอบระบบการเงินบัญชีท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขาได้มีการตรวจสอบการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทีนี้เขาตรวจพบข้อบกพร่องการไม่ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างนะครับ เราลองมาดูในรายละเอียดกันนะครับ สำหรับสิ่งที่เขาตรวจสอบแล้วพบว่า บกพร่องนะครับหนึ่งก็คือไม่พบเอกสารหลักฐานการอนุมัติให้เดินทางไปราชการนะครับ เพราะว่าการเดินทางไปราชการเนี่ยจะต้องได้รับอนุมัติให้เดินทางไปราชการ จึงจะเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการได้นะครับ สอง กรณีมีการเลื่อนหรือว่าเปลี่ยนแปลงวันเดินทางไปราชการเนี่ยก็ไม่พบเอกสารหลักฐานที่ได้รับอนุมัติให้เปลี่ยนแปลงการเดินทางไปราชการของผู้มีอำนาจอนุมัติ สาม ไม่พบใบเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ แบบ แปดเจ็ดศูนย์แปด ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง และรายละเอียดการใช้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ยเดินทางไปราชการ สี่ เบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการในวันที่ไม่ได้รับอนุมัติให้เดินทางไปราชการ ยกตัวอย่างเช่น ได้รับอนุมัติให้เดินทางไปราชการในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่าเดินทางออกจากที่พัก และก็เบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการเนี่ย ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้น ห้า ได้รับอนุมัติให้เดินทางเข้าร่วมประชุมและสัมมนาทางวิชาการ ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เอกสารแนบ boarding pass โดยสารเครื่องบินเดินทางกลับวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็ไม่ได้รับอนุมัติให้เปลี่ยนแปลงการเดินทางจากผู้มีอำนาจอนุมัติ หก เบิกค่าเบี้ยเลี้ยงเกินอัตราที่กำหนด นะครับ แล้วก็ต่อมาในข้อที่เจ็ดเนี่ย เดินทางไปราชการโดยใช้พาหนะรถยนต์ส่วนตัว และโดยสารเครื่องบินโดยที่ไม่ได้พบรายงานชี้แจงเหตุผล ความจำเป็นต่อผู้บริหารท้องถิ่น กรณีไม่สามารถใช้พาหนะส่วนตัวได้ตลอดเส้นทาง ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีการ จัดทำเอกสารชี้แจงเหตุผลและได้รับอนุมัตินะครับ แปด กรณีเบิกเงินชดเชยการใช้ยานพาหนะส่วนตัวเนี่ยก็ไม่พบเอกสารหลักฐานแสดงเส้นทางของกรมทางหลวงประกอบในการคำนวณระยะทาง เก้า เดินทางไปราชการเพื่อเข้ารับการอบรมหลักสูตรเดียวกัน ผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วยนางสาวกอไก่ ตำแหน่งนักวิชาการคลังชำนาญการ นางสาวขอไข่ ตำแหน่งนักวิชาการจัดเก็บรายได้ปฏิบัติการ โดยเบิกค่าเช่าที่พักในลักษณะจ่ายจริง โดยไม่ได้พักร่วมกัน ก็คือไม่ได้พักเป็นห้องคู่ แล้วก็ไม่ได้พบคำชี้แจงเหตุผลความจำเป็นที่ไม่อาจจะพักรวมกับผู้อื่นได้นะครับ สิบ ใบเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ เบิกค่าใช้จ่ายเป็นหมู่คณะ ไม่แสดงรายละเอียดค่าใช้จ่าย เช่น ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าเช่าที่พัก และค่าพาหนะของแต่ละบุคคลที่ร่วมเดินทาง แต่แสดงรายละเอียดค่าใช้จ่ายเดินทางไปราชการ เพียงผู้ขอเบิกเงินเนี่ยรายเดียว สิบเอ็ด ใช้ใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงิน ประกอบการเบิกจ่ายแทนรายละเอียดการใช้รถยนต์ส่วนตัวเดินทางไปราชการ และ สิบสอง เนี่ย มีการยื่นรายงานการเดินทางไปราชการ และส่งใช้เงินยืมเกินระยะเวลาตามระเบียบกำหนด ทั้งหมดนี้นะครับ คือข้อบกพร่องที่เขาได้ตรวจพบนะครับ เป็นการไม่ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการเดินทางเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการนั่นเองนะครับ